เอานะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะ วันนี้อยู่กับ Dolphin Ranger เหมือนเดิมนะฮะ ตอนนี้อยู่ในช่วงการแนะนำอาวุธครับผม ซึ่งอาวุธในวันนี้ก็จะเป็น flare gun ครับ หรือว่าปืนพลุนั่นเอง flare gun เป็นปืนของ Pyro นะฮะหรือเป็นปืนสายไฟนั่นเอง ซึ่งกระสุนของมันเนี่ยยิงออกมาเป็นพลุนะฮะ damage ที่โดนตัวศัตรูนะครับอยู่ที่ 30 ครับ mini crit จะอยู่ที่ 41 ครับผม แล้วก็ critical จะอยู่ที่ 90 ครับ ระยะเวลาของการโดนเผาอยู่ที่ 10 วินาทีครับผม ซึ่งเจ้า flare gun เนี่ยมันก็จะมีความสามารถอยู่ที่ว่าถ้ากระสุนของมันโดนศัตรูที่ติดไฟอยู่นะฮะ มันจะเป็น critical ครับผม หรือก็คือได้รับ 90 damage นะฮะ ศัตรูที่แพ้ก็จะเป็นพวกคลาสที่ติดไฟได้นะครับ ก็ทุกคลาสยกเว้น Pyro ด้วยกันเอง ตัวที่เลือด 125 ก็มีสิทธิ์ตายสูงนะฮะสำหรับ flare gun อาวุธหลักที่ใช้แนะนำเป็น Degreaser ครับผม เป็นปืนไฟที่มีความสามารถที่ว่าสามารถเปลี่ยนอาวุธได้เร็วขึ้น 65%ครับ ซึ่งถ้าใช้คู่กันเนี่ยจะมีความสามารถในการโจมตีที่รวดเร็วมาก ก็คือคนส่วนใหญ่เนี่ยจะเล่นแบบว่าเผาเป่าสับเป็น flare gun แล้วก็ยิงใส่นะฮะ พวกเลือด 125 นี่ก็ตายง่ายเลยฮะอย่างนี้ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปเจอช่วงต่อไปแล้วกันครับ ตอนนี้อยู่ในช่วง test นะครับ หรือว่าการเอาไปเล่นจริงนั่นเอง ถ้าเป็น Pyro สายนี้เนี่ย ทั้ง 8 คลาสส่วนใหญ่จะไม่ค่อยน่ากลัวนะครับสำหรับ Pyro แต่ตัวที่น่ากลัวเนี่ยจะเป็น Pyro ด้วยกันเองนะฮะ เพราะว่า flare gun เนี่ยจะไม่ทำ critical ให้ Pyro นะฮะ เพราะว่ามันติดไฟไม่ได้นะฮะ ซึ่งถ้าจะเล่นสายนี้เนี่ยก็จะแพ้ทาง Pyro ที่ใช้ shotgun นะฮะ หรือที่เน้นสายเผามากกว่านะฮะ เพราะว่าเราใช้ Degreaser อำนาจในการเผาเนี่ยจะน้อยกว่าปืนไฟปกตินะฮะ หรือก็คือต้องพยายามหลบตัวที่เป็น Pyro นะฮะ เน้นโจมตีพวก Medic เป็นหลักนะครับทำให้ Medic เนี่ยไม่สามารถตั้งตัวได้ทันนะฮะเอานะครับ ต่อไปก็เป็นโหมด MVM นะฮะ หรือว่าสู้กับหุ่นยนต์นั่นเอง สำหรับ Pyro เนี่ยใน MVM จะไม่ค่อยเน้นนะฮะ แต่ถ้าจะเล่นเนี่ยแนะนำเป็นสายเผาดีกว่าครับ เพราะว่าพวกนี้เนี่ยจะทำ damage ได้น้อยนะฮะ ถ้าจะใช้ flare gun เป็นอาวุธรองก็ยังได้อยู่นะฮะ แต่ถ้าเจอ Pyro เยอะๆ ตัวที่มันเป็น bot Pyro เยอะๆเนี่ยก็งานเข้าอยู่นะ เอาละครับมาถึงช่วง Rival นะฮะ หรือว่าคู่แข่งนั่นเอง สำหรับ flare gun เนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้น shotgun นะฮะสำหรับการจัดการทุกคลาสเนี่ยแนะนำเป็น shotgun จะดีกว่าครับ แต่ว่าถ้าจะให้รวดเร็วเนี่ย flare gun เนี่ยก็เอาอยู่นะฮะ แต่ว่า shotgun เนี่ยก็จะมีความสามารถอยู่ที่ว่ามัน random critical hit ครับผม ซึ่งมันสามารถสุ่ม damage critical ได้นะ หรือก็คือไม่จำเป็นสำหรับ flare gun นะฮะ สำหรับการจัดการพวกสิ่งก่อสร้างเนี่ย shotgun ก็ได้ไปอีกครับ เพราะว่า damage ที่ทำเนี่ยสูงกว่า flare gun มากนะฮะ เพราะ flare gun เนี่ยจะทำอยู่แค่ 30 ตรงนี้ก็ต้องตัดไปเยอะเหมือนกันนะฮะสำหรับข้อเสียของ flare gun เอาละครับสำหรับคะแนนเนี่ยก็จะอยู่ที่ 6 เต็ม 10 นะฮะ flare gun เนี่ยก็จะเป็นปืนที่แพ้ทาง Pyro อยู่บ้างนะฮะ แต่ว่ามันเนี่ยจัดการคลาสอื่นได้รวดเร็วนะฮะ คะแนนที่ตัดไปก็จะเป็นตรงคู่แข่งซะส่วนใหญ่นะ เพราะว่า shotgun เนี่ยทำได้ดีกว่าเยอะ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะสำหรับ Pyro ที่ต้องการโจมตีอย่างรวดเร็ว เพื่อที่จะฆ่า Uber Medic นะฮะพวกที่ว่าชาร์จเต็ม 100% Spy Check ก็ทำได้ดีนะฮะ ถ้าอยากเล่นสาย combo เนี่ยก็ลองหยิบ flare gun ไปเล่นดูนะฮะ เอาละครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ